เออก็โอเคนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Minecraft Gamer นะครับ ก็อยู่กับ อี พี ห้า ที่ผมสัญญากับทุกคนไว้แล้วครับ ว่าผมจะมาตกแต่งบ้านหลังใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องมาหาอุปกรณ์ตกแต่งก่อนนะครับ
เออเดี๋ยว ไอ้ท้ายคลิปเราก็จะบอกเลยนะครับว่า อี พี หก นั้นเป้าหมายเราจะทำอะไรนะครับ เชิญดูตอนท้ายคลิปได้นะครับ อ่านี่ก็ตกแต่งบ้านก่อน
เฮ้ยวัวอยู่นิ่งๆดิ ฉันจะฆ่านายเพื่อที่จะเอาเนื้อไปต้ม เดี๋ยวได้เชื่อนายย่างนะครับ ผมก็
ไปอยู่กับมันก่อน
ก็ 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 ก็ฟาร์มไปก่อนนะ แล้วผมจะตกแต่งบ้านแบบว่าให้สวยตามที่ผมนึกนะครับ ตอนนี้ลูกหมาของผมก็เห่า อะไรก็ไม่รู้อีกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ สำหรับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่แบบ เที่ยงคืนแล้วนะ ได้เวลาแบบว่าตกแต่งบ้านแล้วครับ ผมจะมาคราฟแบบว่าของตกแต่งนะครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับ ผม ผมก็ตกแต่งบ้านแบบว่าก็ไม่ ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ผมก็จะตั้งใจแบบว่า ให้ ให้ ให้มันสวยอะ แค่นี้ผม เป็นคนที่แบบว่าโอ้บ้านโคตรไม่สวย เราจะไม่ตั้งภาพมันใหญ่นะครับ นี่โอ้ไม่ ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยว ต้องเอาภาพใหญ่ใหญ่กว่านี้ปั๊มสวยอันนี้สวย ผมขอมาติดตั้งไฟหน่อยนะ ก็ขออภัยกับเสียงรบกวนที่ข้างบ้านด้วยนะครับ ก็ ผมจะพยายามแบบว่าพูดเสียงดังๆนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ ที่มีหมา สุนัขอะมันเห่า ขอไปที่ผมจามนะครับ ผมดูตรงแล้วผมน่าจะไม่ค่อยสบายอีกแล้วอ่ะ ก็บ้านของผมได้แค่เนี้ย ผมค่อยมาตกแต่งบ้านใหม่นะครับ เป็นคลิปสั้นนะครับ ก็ไม่เอาครับ แบตของผมก็ ใกล้ใกล้จะหมดแล้วอ่ะ อืม
อยู่บนบ้าน
ก็ ค่าแบบว่า แค่แบบ แค่ อี พี อี พี หกอะ อี พี ห้า ก็สำหรับ อี พี หกเนี่ย สุดๆเลยอะ บอกเลย แบบ ก็ อี พี หกเนี่ยคุณจะได้ดูแบบ ถ้าผมบอกนี่คุณ ไอ้ท่านผู้ชมก็ต้องแบบว่าอยากจะเล่นอ่ะ ผมแนะนำให้ไปโหลดเล่นนะครับ Minecraft มันสนุกนะเวลาได้เล่นอ่ะ อืม ก็ ผมจะมาบอกรายละเอียดของ อี พี หกเลยนะครับ อี พี หกนี้นะครับ ผมจะ ชวนเชิญชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ เรา สองสองสามคนอ่ะ ไม่รู้พวกเขาจะเล่นกับผมไหม แต่น่าจะเล่นแหละ นะเพราะ ใครๆก็ชอบเล่น Minecraft อะที่โรงเรียนผมอะเพราะพรุ่งนี้ผมจะไปเล่นที่โรงเรียนนะ มันต้องสนุกมากๆ ไม่แน่ผมอาจจะเล่ารายละเอียดของโรงเรียนให้ฟังด้วยนะครับ ใคร อยากจะมาเรียนที่โรงเรียนนี้ก็ก็ได้นะครับ ก็ชื่อโรงเรียนว่า เสวียตวิทยาราชมังคลาภิเษกนะครับ ก็ ก็ฝากรายละเอียดไอ้ไปค้นหาใน Google ได้นะครับ ก็ หาได้ตามปกติเลยนะครับ อี พี หก นี้ผมจะชวนชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ ก็ อี พี ห้า นี้ก็ ปกตินะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับการตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ เราก็ต้องขอขอบคุณที่อ้อยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็ก็ไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ค่อยเจอกันใหม่นะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทำอะไร ก็
สนุกจริงๆ จบไปแล้วกับ อี พี นี้นะครับ ก็คอย อี พี หน้า มันจะต้องสนุกกว่าอีกเหมือนเช่นเคย ใครชอบไหมครับ ให้กดใจ ใครชอบไหมครับ ให้กดแชร์ แชร์เยอะๆ ผมเป็นกำลังใจของผมมากเลย ก็ลาไป
ไป ก่อน
กับมาครับ อี พี นี้นะ
ลาก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากมาก
คุณ เลยครับ
ครับผม